โดนครับโดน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 ไปแล้วครับไปแล้วไปแล้ววิ่งแล้ววิ่งแล้วโอ้โหโอ้โหอุ้ยอย่าบอกว่าหลุดโอ้ไม่หลุดครับไม่หลุดไม่หลุดไม่หลุดวิ่งย้อนครับโอ้ไซส์ไม่เท่าไหร่ไม่น่าใหญ่เท่าไหร่โอ้โหไม่เท่าไหร่ครับ
ได้ไหม
พอได้ครับ
รอนานนะเฮ้ยรอได้ยัง
ครับ
ได้ไหม
ได้ครับ
เลยพวกผมตกสายยางสายยางนู่นนะสายยางอ่ะ
อ๋อ
สายยางอย่างที่เราใช้
อ๋อลากเอาเลยเหรอครับ
ลากแล้วมีคนลากคนฝั่งโน้นเลยแล้วสองค้นมันงมปล่อยมั่งงมโหตัวใหญ่ไอ้พวกนี้สู้ไม่ได้
โอ ครับ
ว่าตรงนู้นมันตีคนจริงได้ตีเป็นกระสอบ
อืม
มันได้ในตัวใหญ่หมดเลยอ่ะ
ครับ
พอนั้นปั๊บมันจะพุทธไงหากินมันยอมมัน
<laughs> ครับผมโอ้ยมาอีกแต้มแล้วครับผม <laughs> สงสัยผมต้องเปลี่ยนมาใช้ลอกมั่งแล้วครับเนี่ย <laughs> ไม่ไหวครับสาวกล้ามแขนขึ้นเลยครับเนี่ยจะสาวแบบสาวขึ้นมาก่อนก็ไม่ได้ครับพันเละเลยเคยสาวขึ้นมาแล้วนี่ยังขึ้นยังล่องอยู่เห็นแต่เงาอ่านี่ครับผมปลาเกลืออีกหนึ่งตัวเก็บก่อนครับโอ้ได้อยู่ครับได้อยู่ครับวันนี้ไม่ถือกับปลาแห้วอาจจะยังไม่ได้ตามเป้าเป้าหมายวันนี้เราเอาสักสิบกิโลก็พอครับถ้าได้ถึงนะถ้าไม่ถึงก็ตามนั่นแหละครับ <laughs> ได้หรือเปล่าไม่รู้พูดไปก่อนครับเดี๋ยวไม่มีอะไรโม้กันโอ้ไอตัวนี้ล่องลึกมากเลยตัวไม่ใหญ่เท่าไหร่ตัวไซส์ไล่ๆกันแต่ล่องลึกมากเดี๋ยวรอมันลอยก่อนดีกว่าเดี๋ยวมันต้องลอยน้ำอย่างนี้อากาศปิดด้วยอากาศปิดอย่างนี้น้ำอย่างนี้เดี๋ยวก็ลอยขึ้นอีกครับอึ๊บอึ๊บ หมายนี้เป็นหมายที่ผมมายิงประจำนะครับถ้าใครติดตามคลิปผมอยู่นะครับ มายิงประจำแล้วก็ แห้วประจำ <laughs> แต่ก็ตามไปเรื่อยๆครับ คิดว่ามันต้องเข้าครับเพราะว่าผมเคยเห็นมันล่องอยู่ครั้งหนึ่งครับ ล่องนี้มีแต่ไซส์โลทั้งนั้นเลยครับล่อง แต่รอบนี้ก็ เอาไซส์ปลาเกลือไปก่อน <laughs> ตัวใหญ่มองไม่เห็นครับน่าจะอยู่ลึก น่าจะอยู่ลึกจัดเลย อันนี้ก็พอเห็นตัวครับแต่ตัวไม่ใหญ่เท่าไหร่ พอได้ พอได้ปลาเกลืออยู่ อุ้ย เอ้ย นี่ครับ ตั้งสายไหม สายก็ไม่ได้ <laughs> มัดมาไม่ดี โอเค ลองดูครับ น่าจะไม่โดนนะครับอู้โดนครับโดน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 สายวิ่งครับสายวิ่ง สายวิ่งครับไม่รู้โดนตรงไหนครับ แต่สายวิ่งครับ สายวิ่งวิ่งจูดเลยโอ้ยโดนตัวเล็กอือหือ ไม่โดนตัวใหญ่ครับโดนตัวเล็กครับ โอ้น่าเสียดายครับ อือหือ เสียดายครับเสียดาย ไม่เป็นไรครับ ยัง ยังได้กับข้าวอยู่ครับ โอ้เข้าแก้มเลย โอ้เสียดายครับตัวใหญ่มันหันหัวออกพอดีครับ ตัวใหญ่หันหัวออกพอดีเลย แม่เสียดายเสียดาย น่าจะวนๆอยู่แถวๆนี้นะครับ น่ายังไม่ไปไหนหรอก นี่ครับโอ้เข้าปากพอดีเลย เข้าปากพอดีเลยครับผม ขออนุญาตเก็บปลานะครับ ให้เห็นเลือดมากไม่ได้นะครับผม ให้เห็นน้ำเฮลบอยมากไม่ได้นะครับ โอ้ย เห็นน้ำแดงเยอะเดี๋ยวมันไม่ได้นะครับเดี๋ยวมันไม่ผ่าน อุ้ย ไปเร็ว โอ้โห <laughs> ตกน้ำจ้อยโอ้ ปลาตกน้ำ
ได้กี่ตัวละ
<laughs> ได้สี่ห้าตัวแล้วครับ ไอตัวที่หกตกน้ำไปแล้ว ไอตัวที่หกตกน้ำไปแล้วเสียดาย โอ้โห ว้าปล่อยปลาซะแล้ว โอ้ยปล่อยปลาซะแล้ว เอาใหม่ครับ อึ๊บ ใหม่ครับเดี๋ยวก็มาเรื่อยๆครับ เสียดายเสียดายเสียดาย เออ ประมาทเองครับผมมาแล้วล่องมาแล้วล่องมาแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวไอ้หนูขึ้นยางก่อน โอ้ยไม่ได้ขึ้นยางเลย อึ๊บ โอเค โอ้แต่ไซส์ไม่ใหญ่เท่าไหร่ครับ ไซส์ปลาเกลือครับ เออลองดูก่อนมันหยุดครับ ลองดูก่อนว่ามีตัวใหญ่ขึ้นไหม จะมีตัวใหญ่ขึ้นตามตูนไหมเอ่ย ไม่มีก็ซัดตัวนี้ก่อนเลยแล้วกันครับ โอ้ย ใส่ปลาเกลือครับใส่ปลาเกลือเอาปลาเกลือก่อนแล้วกัน โอเค ไม่ถือว่าแย่เท่าไหร่ครับตัวนี้อึ๊บโอ้ กล้องเปิดอยู่หรือเปล่าวะเนี่ย สรุปผลงานวันนี้ครับผม เราได้ปลาชะโดมาตัวหนึ่งนะครับ อันนี้ปลาชะโด ได้ช่วงขากลับนะ เห็นมันลอยพอดี ก็เลยจับมาเลย
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
ครับผม นี่ครับ มีทั้งแต้มเล็กแต้มใหญ่ปลาเค็มปลาเผา
อืม
มีเกือบทุกไซส์ครับผมวันนี้โอเคครับผมก่อนจากกันไปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เอ่อ ไต๋ต้นพาเพลินไว้ด้วยนะครับผม เดี๋ยวครั้งหน้าเราจะพาไปยิงปลาอะไรอีกก็ติดตามกันไว้นะครับผม ครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
ขอขอบคุณครับ
สวัสดีครับเดี๋ยว สวัสดีครับ มาแล้วครับมาแล้วมาแล้วโดนครับโดนโดนโดนไปแล้ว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 โดนครับไม่รู้โดนตรงไหนนะน่าจะโดนช่วงหางต้องค่อยๆเล่นครับไม่รู้โดนช่วงไหนครับแต่ไซส์มีมีไซส์แน่นอนครับ ตัวนี้ ไม่รู้โดนช่วงไหนครับต้องค่อยๆเล่นโอ้โอ้โอ้ ต้องค่อยๆเล่นครับตัวนี้มีไซส์อยู่ครับไซส์ปลาเกลือหรือเปล่า <laughs> ไม่แน่ใจว่าไซส์ปลาเกลือหรือเปล่าแต่มีไซส์อยู่ค่อยๆครับค่อยๆค่อยๆเล่นนะให้มันหมดแรงก่อนอืมโอ้โดนท้องครับโดนท้องโอ้ยากอยู่ยากอยู่อย่างนี้ค่อยเล่นนะให้มันหมดแรงก่อนครับไหนดูตัวหน่อยสิอ๋ออ๋อไม่เท่าไหร่ครับผมได้อยู่อึ๊บตัวนี้ได้อยู่ครับตัวนี้ ใหญ่กว่าตัวแรกอยู่ครับตัวที่ล่องไปเมื่อกี้ครับพอได้ตัวอยู่ครับพอได้ตัวอยู่โอ้โหเขาเงี้ยงเดียวด้วยครับอึ๊บอึ๊บอึ๊บใจเย็นนะใจเย็นนะอึ๊บลูกดอกนี่คือจริงๆเลยอืมมาแล้วครับผมไซส์พอใช้ได้ครับผมไม่ถือว่าแย่ครับเก็บปลาครับเดี๋ยวปลาร่วงครับถือว่าได้อยู่ครับตัวนี้ได้อยู่ได้อยู่เดี๋ยวขอเก็บปลากัน เก็บไปครับ อ๋อ โอเค บวกอีกหนึ่งแต้มครับผม สนุกครับสนุก ได้ทั้งบรรยากาศได้ทั้งบรรยากาศแล้วก็ได้ทั้งกับข้าวด้วยครับ เออ ไม่ติดติดหรือเปล่าอ๋อไม่ติดโอเค เราตัวไปครับ พอได้นะครับวันนี้หลังจากที่สองสามวันมาไม่ ไม่หมานตัวเลยนะ <laughs> กว่าจะได้แต่ละคลิปนี่สุดยอดจริงๆเลยนะครับ เข้าใจ เข้าใจพี่ๆนะนะที่พยายามทำคลิปออกมาให้ดูนะครับผม เมื่อได้มาสัมผัสเองนะครับ กว่าจะได้แต่ละคลิปนี้มันยากจริงๆครับ แต่ก็ต้องพยายามต่อไปครับผม เป็นกำลังใจให้น้าๆทุกคนนะครับ ใครสำหรับใครที่อยากจะเริ่มทำคลิปนะครับ ผมก็เป็นมือใหม่เพิ่งหัดทำเหมือนกันนะ แต่ก็ เนี่ยแหละครับ จะทำให้ดีที่สุดเหมือนกันนะ โอเคครับ ตามต่อครับนะ